สายันสวัสดิ์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การ cast เกม Karateka ศึกดวลเดือดพลิกแผ่นดินชิงหญิงงาม กันต่อเลยไปลุยกันต่อกับอาร์ตี้แห่งสกุลซ่งติงเหมงอ่ะ ไปลุยกันต่อเลยครับ finale ก่อน finale ดอกโบตัน ได้ที่ได้ที่พร้อมที่จะสู้ต่อแล้ว มาเลยเองอ่ะศัตรูหมายเลข39ไม่รู้ศัตรูหมายเลขที่เท่าไหร่แล้วเฮ้ยโอ้ยถอยไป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 ไกลเฮ้ยไม่ได้กิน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  โอ้โอ้ยกันได้กันได้กันได้แลกแลกอะแลกเหรอ โอ้ย เพลงหมัดสายฟ้า อย่าอย่าอย่า เพลงหมัดสายฟ้าไม่ได้กินไม่ได้กิน โอ้เพลงหมัดสายฟ้าก็ยังไม่ได้กินอยู่ ปาดเหงื่อ ไปลุยกันต่อเลย สวัสดีครับสวัสดีอะไรนักหนาวะอาร์ตี้ลูกพ่อบ้านไอ้บ้านสอนมาดีเนี่ย นั่นมัน หลวงพี่เนียนคำ หลวงพี่มาทำอะไรที่นี่ ได้ข่าวว่าอยู่ต่างประเทศอ๋ออาตมาติดค่าโอเลี้ยงอ่ะ ของไอ้ลกอ่ะของไอ้ลกอ่ะอาตมาเลยต้องมาไถ่ค่ามาข้าวผัดก่อนก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่เหรอ เอาเข้ามาสิท่านเข้ามาสิ เจอโอ้ ไม่อยากจะทำไม่อยากจะทำเลยนะเนี่ย เราคนดีด้วยกันแต่ไปติดค่ากับข้าวเท่านั้นเอง จึ๊กจึ๊กจึ๊กนี่จ้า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 เอ้ย มา หลวงพี่คำหลวงพี่คำ สักคำไหมนี่โอ้ย อย่าอย่าอย่าเพลงมาสายฟ้าไม่ได้กิน โอ้โหโอ้ยหลวงพี่หลวงพี่ไม่ต้องสู้เต็มเหนียวก็ได้มาสัก 50% โอ้โห ไม่ไหวจะเคลียร์ไม่ไหวจะเคลียร์ ให้ผมผ่านไปเถอะหลวงพี่ ผมต้องช่วยแฟนของผมอ่ะแม่นางมุ่งอ่ะ อีกไม่กี่ที อ๋อ หลวงพี่ขอโทษด้วยนะ วันนี้ข้าต้องช่วยแฟนข้าแม่นางมุ่งอ่ะ โอ้ยไปลุยกันต่อเลยครับ กับอาร์ตี้ ตระกูลส่งติงเหมิงมาแล้วครับไอ้ลก สมุนไม้เลข2ของเชงคานเองตายแน่ แกเจอถลกหนังแน่อะไรมาเลยมา โอ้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 ยปล่อยของไปเลยปล่อยของไปเลยอย่างนี้อย่าเก็บไว้เสียของ เฮ้ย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 หมุนเตะ มาเลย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 โอ้โห มีจิ้มตาผิดกติกาบอก นี่นี่นี่เจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้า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 เอ้ยเจ้าเจ้าเฮ้ยเฮ้ยแลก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  เฮ้ยจบจบเฮ้ยจบมีจิ้มตามีจิ้มตาด้วยเหรอมวยวัดมวยวัดมวยวัดโอ้โห ให้เราไข่ล้าวเจ้าเจ้าเจ้าจิ้มตาไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นสู้กับวรยุทธ์ยังไงมีจิ้มตา บ้าจริงบ้าจริงมาเข้ามาลุยกันต่อเลย เจอเจอเจอเอ้ยอย่าไข่ผมเล้าไปแล้วไข่ผมเล้าไข่ผมเล้าโอ้โหเล้าแตกไปข้างนึงเลยเนี่ย เฮ้ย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  อะไรอะไรอะไรพุ่งพุ่งมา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  เฮ้ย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  มาอีกแล้วมาอีกแล้ววิจับฟับเอ้ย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  เฮ้ย เอ้ยโอ้โหแย่แล้วแย่แล้วแต่มันทีเดียวไม่อยากใช้ทำให้ตายจึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยเอ้ยนี่เรียบร้อยไอ้ลกไอ้ลกลกโลกแล้วมึงอะ ไอ้บ้าเอ้ย สะดุดฝุ่นฝุ่นอะไรที่รองเท้ามึงอะมึงตลกกับกูแล้วเนี่ย อ๋อนั่นมันแม่นางมู่ดอกโบตันเริ่มเรียงลำดับคำพูดไม่ถูกแล้วเกมมันล้อใจเหลือเกิน ไปเลยอาร์ตี้สกุลตระกูลส่งติงหมิง นั่นมัน แม่ทัพชิน ทำไมท่านถึงทรยศพวกเราพอดีข้าก็ติดข้าวโอเลี้ยงเอ้า ไม่มีเงินกินข้าวกันหรือไงวะเนี่ยทำไมต้องไปติดไอ้เชคาน ปล่อยของเลยดีกว่าอย่าให้เสีย เฮ้ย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  เฮ้ยจ้ะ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 เจอเจอเจอเฮ้ยนี่ perfect โอ้มันวิ่งมาแต่ไกลเลย มังอาทำอะไรแม่ทัพชินเอ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวยุ่งอะไรด้วยยุ่งอะไรด้วยนี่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  เฮ้ยจ้ะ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 จ้ะจ้านี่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  นี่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  เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะ นี่เพลงเตะวายุกระซิบเพลงเตะวายุกระซิบนี่ไม่สู้ไม่สู้ เฮ้ย นั่นมัน พี่เล็ก พี่เล็กคาราเปล พี่เล็กคาราไม้เจ้าโอ้โหโอ้ยลูก ยังเตะสายฟ้าเหรอเนี่ย ช่างไร้กาจยิ่งนักโอ้โหยังเตะสายฟ้าไม่เลิกนี่นี่ เออเจ้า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  จ้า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  จ้าจ้าอะไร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 จะสู้จะสู้ พี่เล็กคาราไม้อย่าคิดว่าจะสู้ข้าได้ มองหาดอกบัวตันกัน อะไรนกมาอีกแล้ว นี่ไม่พลาดไม่พลาด เหมือนเห็นคนอยู่ต้นไม้ นั่นมันไอ้หนุ่มยาจก นั่นมัน ไอ้นี่ก็ติดค่ากับข้าวแน่นอนเลย เรียกเหรอเรียกเหรอเรียกเหรอเรียกอย่างนี้ต้องใส่เต็มที่ เรียกก็จัดหนักไปเลย นี่ต่อยต่อยอะไรอะไรอะไรให้ใส่ก่อนให้ใส่ก่อน มีน้ำใจมีน้ำใจมีน้ำใจแต่ไม่ให้ตีคืนหรอกนะเฮ้ยจ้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 ะ มีน้ำใจมีน้ำใจมีน้ำใจขอเอาเลยละกันมีน้ำใจเนี่ย เพลงหมัดข้าช่างไร้กาจยิ่งนัก เล่นเกม FR อยู่นาน อาจารย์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 เฮ้ยปล่อยพลังอาจารย์ เฮ้ยจ้ะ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 เพลงเตะวายุสิบนี่ เจอเจอโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่มันฝ่ามือตบหน้าสั่นสองชั้น เนี่ยโอ้ยโดนเตะแย่แล้วแย่แล้วเริ่มพลาด เฮ้ยเหรอนี่ไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้กินเฮ้ย เฮ้ยเจ้าเฮ้ยโอ้ยแย่แล้ว เจอเจออันนี้ไม่ได้กินนี่ไม่ได้กิน ดอกบัวตันของแม่นางนุ่งอยู่ไหนนะรู้สึกอยากได้กินเหลือเกินอันอยู่ข้างหน้านี่เองต้องจัดการเจ้านี่ก่อน สมุนไม่ได้249โอ้มันเยอะเหลือเกินลูกสมุนเยอะเหลือเกิน เฮ้ยอะไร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 นี่นี่นี่ต้องเคลียร์เคลียร์ยังกับขี้จอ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 นี่ เฮ้ยชอบเฮ้ยชอบเฮ้ยชอบนี่นี่นี่ ฝีมือข้าไร้กาจยิ่งนัก ดม ฟินาเล่ดอกโบตันของแม่นางมุ่งกินติดก็เล้าใจได้ นั่นมันสองพี่น้องก๊อปไหม วันนี้ไม่ได้มาร้องเพลงวันนี้จะมีเรื่อง จื้อจื้อโอ้ฝ่ามือตบหน้าสั่น จื้อจื้อ ปล่อยของเลยแล้วกันอย่าให้เสีย อย่า เฮ้ยจะอาจะอาจะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเร็วไปครับเร็วไป โอ้โหฝ่ามือตบหน้าสั่นสองชั้นอย่าคิดสู้อย่าคิดสู้ โอ้โหฝ่ามือตบหน้าสั่นเหรอไอพี่น้องก๊อปไม้ไอ้นี่คนไม้อะคนก๊อปเสร็จเราไปละ เฮ้ยยังกันได้อยู่ เฮ้ยจึ๊กโอ้โหเฮ้ยนี่กันได้ช็อตสองกันไม่ได้ นี่ปั่นมือปั่นมือรู้จะตบหน้าสั่นรู้จะตบหน้าจะตบหน้าสั่นจะตบหน้าสั่นโอ้หน้าสั่น แดงแล้วครับแดงแล้ว เอ้ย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 อ๋อ ข้างหน้าต้องมีดอกโบตันไม่งั้นข้าไม่รอดแน่อ๋อนั่นมันดอกโบตัน อ๋อฟินาเล่ อ๋อ ทางมันช่างยาวไกลยิ่งนัก อันนั้นไอ้ซิ่ว เดี๋ยวก่อนนะผมเริ่มสับสนไข่หกลกซิ่วกันแน่ อ๋อเชียงคานใช่เชียงคานหรือเปล่าไม่ใช่นี่มันไข่วะเนี่ย สามคนอย่างนี้ D2B Big Dan Dream เปลี่ยนชื่อมันซะงั้นจำชื่อไม่ได้ มาดูกันต่อเลย เข้ามาเข้ามา เอาสักทีโอ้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 อี เฮ้ยจ้ะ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 จ้ะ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  เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะอย่าอย่าอย่า ไม่ไหวไม่ไหวอย่างนี้มันต้องปล่อยของ เอาให้ตายเอาให้ตายเหรอ โอ้โหดอกโบตันช่างอยู่ไกลเหลือเกินข้าจะตายก่อนไหมเนี่ย สู้ด้วยแบบตามมัว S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  เฮ้ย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 โอ้ เจอแล้วครับไอ้พุงโตย่ากูยังไม่พร้อมสู้ให้กูดมหน่อยโอ้โหไม่ให้ดมด้วย เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยปล่อยของไม่ได้อย่างนี้สู้ไม่ได้ อาตี้อาตี้อาตี้สู้ตายอาตี้ขอสู้ตายเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวมาต่อกันเลย ดีนะเพื่อนรวยให้ข้าไม่งั้นข้าสู้ไม่ได้ อะไรอะไรไอ้พุงโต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 อ๋อแย่แล้ว แดงอีกแล้วแดงอีกแล้ว เฮ้ยจ้ะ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 จ้ะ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  เฮ้ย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  วัดกันถ้าการกระบวนท่านี้ได้ข้ารอดแน่ เฮ้ยปล่อยพุงแตก โอ้โชคดีมาก ข้าพร้อมจะสู้กับไอ้เชงคานแล้วมันฆ่าวัวมันฆ่าควาย ไม่รู้มันฆ่าไปทำติ่งอะไร เอานั่นมันนกกาเหว่า เข้ามาเลยเฮ้ยจ้ะ นี่โอ้นกกาเหว่าเลือดเยอะข้าอีก เฮ้ย นี่เอาตีผิด จะโดนนกจิกตายก็วันนี้แหละ เฮ้ยเจ้า นี่ต่อย มาเลยมามาเลยมาไอ้นกกาเหว่า เฮ้ยเจ้า นี่ มาอีกมาอีกข้าไม่ได้กลัวเลย เฮ้ยเจ้า อ้าวต่อยผิดชิบชิบชิบหาไม่เจอซะแล้ว นี่ได้อยู่ได้อยู่ นกก็แบบอยากจะขอโทษแต่พี่ขอบอกตรงขอถีบได้ไหม ไม่ขอถีบขอถีบมาขอโทษอะไรเวลานี้ไอ้นกบ้า ไม่มีขอโทษมีแต่ขอถีบ มาเลยมาไอ้นกบ้าเกลียดจริงๆเลย อาชะนี่ไม่ได้กินไม่ได้กินพี่เทรนมาดี มาเลยมามาเลยมาเฮ้ยเชื่อว่า ผิดพลาดทางเทคนิคอีกทีเดียวผมตายแน่ จะโดนนกจิกตายวัดกันแล้ววัดอะไรแล้วจะกันได้ไหมกระบวนท่านี้ เฮ้ยเชื่อว่า นี่อีกทีเดียวครับวัดอีกกระบวนท่าหนึ่งเราจะรอดแล้ว เฮ้ยเชื่อว่า นี่โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ในสุดก็ล้มได้แล้วปาดเหงื่อถ้าไม่มีดอกโบตันนี่แย่เลยเนี่ยบุกไปสภาพนี้เนี่ย มีไหมมีสักดอกไหมโอ้โหไม่มีด้วย เจ็ดเช่ เชงคานเอ้า ไอ้ลกไอ้ลกยังรอดตะกี้ข้า นอนจมฝุ่นเฉยๆมาเฮ้ยสภาพนี้เลยเหรอเฮ้ยโกงกูแล้วเนี่ย สู้ในสภาพกลางปางตายนะฮะ one turn kill one turn kill one turn kill สู้สุดใจสู้สุดใจเพื่อแม่นางมุ่ง ไข่แตก สวัสดีครับไม่มีสวัสดี อ๋ออาร์ตี้ตก อะไรนั่นใครกันนะ อาตมานับถือพุทธ แม่นางเคยไปไหว้ วัดที่วัดเราแอบเลยเด็กผมเด็กผมแน่มีแอบสนใจแจกเฟซบุ๊กเลยไหมขอไลน์ได้ปะ ช่างน่ารักสินี่กระไร อาตมานับถือพุทธไม่ต้องเน้น แม่นางมุ่งข้าจะไปช่วยแทนเจ้าไอตี้กิ๊กก๊อกนี่เอง อาร์ตี้ก็ มึงยังมีอีกตัวไอ้หลวงพี่ ข้ารักสงบแต่ลงไม่ขาด เพื่อหญิงที่ข้าเละข้าสู้เต็มที่ ชบับปึ๊บปึ๊บโอ้โหโดนตบก่อนอาตมานับถือพุทธโอ้ยเริ่มเจ็บเริ่มเจ็บอาตมานับถือพุทธอาตมานับถือพุทธนับถือพุทธนับถือพุทธมองนับถือพุทธ นับถือพุทธนับถือพุทธ นับถือพุทธนับถือพุทธบอกว่านับถือพุทธ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ตบอย่างนี้เรียกพ่อมาเคลียร์เรียกพ่อมาเคลียร์เจ้าว่าช่วยด้วย จึ๊กจึ๊กอ๋อแย่แล้วแย่แล้ว เชื่อเชื่อเชื่อ เดี๋ยวต้องใช้สมาธินิดนึงครับ การได้ช็อตท้ายก็ถือว่าโอเค ไอ้ หมดไอ้ลกก็ไปเจอเชงคานแล้วครับ นี่อาตมานับถือพุทธอย่ายุ่งกับเด็กอาตมา เจ้าเดินทางมาไกลเสียนี่กระไรหลวงบุตรลูกจีนน้อย น้อยอะไรถอดออกมาวัดไหมต้องเจอข้าเจ้าสำนักตบหน้าสั่นเชงคานข้าฆ่าวัวข้าฆ่าควาย ข้าไปทำไมวะ มาเลยมาเฮ้ยจ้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 าจ้าจ้าจ้านี่นี่ จ้าจ้าจ้าโอ้ยเชงคานเจ้าเก่งยิ่งนัก เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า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 นี่ จ้าจ้าจ้าเอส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  มีของต้องปล่อยมีของต้องปล่อยนี่อาตมานับถือพุทธยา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 เซาลินซ็อกเกอร์มาเอง ขอโทษดินะไม่มีขอโทษจะขอถีบไม่ให้ถีบไม่ให้ถีบไม่ให้ถีบโอ้โห ลูกเตะอย่างกับชุนหลีจ้าจ้าจ้าย่อนี่นี่โอ้โหนี่มีเล่นของมีเล่นของมีโดบเอ็นซซินแจก500หรือเปล่าเฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะโอ้โอ้โอ้ยิ่งเจ็บ ยิ่งเจ็บยิ่งช้ำยิ่งเจ็บยิ่งช้ำอาตมานับถือพุทธนับถือพุทธนับถือพุทธโอ้ยเตะเตะเตะอย่างนี้เรียกพ่อมาเคลียร์เรียกพ่อมาเคลียร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเฮ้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 ยจะสู้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้แย่แล้วแย่แล้ว อาตมานับถือพุทธจิบายอาตมานับถือพุทธส่งกลับบ้านไปยุ่งอะไรด้วยนับถือพุทธไปกับไอ้ตี้เลย ยังไม่หมดเพียงแค่นี้เอ้ย ใครวะ ข้าก็เลยแม่นางมู่เหมือนกัน ยามเมื่อข้าแบกปืนเป็นจับกังแม่นางมู่เดินผ่าน ช่างสวยใสคาวาอี้ขาวอมชมพูถ้าได้เป็นภรรยาจะเลิกทำงานสัก2 ปี ช่วยแม่นางมู่ไอ้2ตัวมันกิ๊กก๊อกนี่ข้าจัดการเอง อะไร หมดตัวที่2ยังมีตัวที่3เอ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่ง งานนี้แหละงานนี้แหละ จะได้เมียสวยกับเขาสักทีจับกังมาทั้งชีวิต นี่นี่นี่อะไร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 เราตบตบตบความตบความตบความตบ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 นี่ จ้าจ้าจ้าเฮ้ยอะไรอะไรพุงหนาพุงหนาพุงหนา จ้าจ้าเฮ้ยตบนี่ตบตบ เฉียงคานอย่าคิดจะสู้เลือดเต็มเลือดเต็ม จับกลางมาทั้งชีวิตจับกลางมาทั้งชีวิตหมัดนี่พลังหมัดจับกลางยายายาโว้โว้ว่าจ้าหัวโขกซะเลย จ้าจ้า เฮ้ยอะไรอะไรจ้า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 เอ้ยเอ้ยกันได้ครับช็อตสุดท้ายก็ถือว่าโอเค อาจารย์อาจารย์เอ้ยอย่าขวางทางการมีเมียสวยอย่าขวางทาง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 โอ้ยเอาชิบหายจะตายแล้วเหรอเนี่ย จะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ตบ ยิ้มอะไรยิ้มอะไรขวางทางอย่าขวางทางแม่นางมุ่งต้องเป็นของข้าเป็นของข้าต่างหาก ปล่อยท่าไม่ตายเลยเรื่องอะไรจะเก็บไว้เฮ้ยพลังหมัดจับกัง เฮ้ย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 อุ้ยทีเดียวตายชนะแน่นอนไอเชียงคานไม่ได้ฆ่าวัวไม่ได้ฆ่าควาย เริ่มวัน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  นี่ตบ เสร็จข้าแม่นางมุ่งเป็นของข้าเชียง ทำไมจับกังเก่งยิ่งนี้แบกมาทั้งชีวิตในที่สุดไอ้สองตัวหลอกกษัตริย์กับศีลธรรมเยอะเจอข้าจับกังเขอะคังฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดก็ได้แฟนสวยเข้าอี้สวยใสขาวอมชมพูไอ้สองตัวหล่อกินไม่ได้เออเสร็จข้า อะไรเนี่ยอาร์ตี้ไปไหนอ่ะ เสร็จเสร็จเสร็จฮะหยุดงาน2 ปีแล้วกันนะ ยุทธภพก็ยังดำเนินต่อไปแต่แม่นางมู่ก็ตกเป็นของไอ้จับกัง แม่นางมู่นั้นไม่ได้ชอบไอ้จับกังเลยที่จริงแล้วกิ๊กกับอาร์ตี้แต่อาร์ตี้ไร้ความสามารถไอ้ภาคก็กิ๊กก็เกินไปนั้นก็ขอจบการ cast เกม Karateka ศึกดวลเดือดพลิกแผ่นดินชิงสาวงามไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันต่อไปคลิปหน้านะครับสายันสวัสดิ์ครับ